สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ก็ย้อนว่าฮักแหงก็ย้อนว่าแพง
เสียงอยู่ไหนเสียง
หลายแต่อาจสิบ่แม่นอาย
ขอบพระคุณมากครับ
ที่พาเจ้าไปฮอดฟัง อาจสิเป็นเขาผู้พร้อมไออาจสิยอมเป็นผู้พ่ายถึงต้องเสียใจยอมได้เพื่อคนที่อายหัก เคยหักน้องสำได้ อายบอกจากใจว่าหักคือเก่าแต่น้องเลือกเขาคนเก่าต้องยอมจากไป เศษไม่บ่อาจขวางตา โตทวงบ่อาจไปขวางใจหลีกทางให้ฟื้นโดนใหญ่คือเขาเขาหัวหอ สิบ่ดึงบ่รั้งเจ้าไว้ อายเข้าใจทางน้องเลือกอย่างถึงน้ำตาพังบ่เป็นหยังอายสิรับเอา หักน้องสำได้เป็นแค่ไม่อ่อยไฟ ก็พอได้เป็นโตล้อ ให้หักของเจ้าสมหวัง ยอมเป็นผู้แพ้ ถึงสิถือไฟสูงกะสร้าง เจ็บเพื่อน้องนางเป็นหยังอายสิเฮ็ดบ่ได้ ให้น้องไปดีให้น้องไปมีความสุข ถึงอายเป็นทุกข์สำใดก็สิอดเอา อวยพรส่งท้ายคนที่อายหัก ให้น้องโชคดีกับเขา จากใจ เพื่อนขี้เท่าของไม้ อ้อยไฟ
ขอเสียงคนมีความสุขหน่อยครับ นี่คืออีกหนึ่งความภาคภูมิใจของชาวร้อยเอ็ดนะครับ สวัสดีพี่น้องชาวร้อยเอ็ดสู้ขู่สู้คนครับผม ต้อนรับแฟนๆด้วยงานเพลงไม้อ่อยไฟครับ
สิบ่ดึงบ่รั้งเจ้าไว้ อ้ายเข้าใจทางน้องเลือกอย่างถึงน้ำตาพังบ่เป็นหยังอ้ายสิรับเอา หักน้องสำได้เป็นแค่ไม่อ่อยไฟ ก็พอได้เป็นโตลองให้หักของเจ้าสมหวัง ยอมเป็นผู้แพ้ถึงสิถือไฟสูงก็สร้างเจ็บเพื่อน้องนางเป็นอย่างอ้ายสิเฮ็ดบ่ได้ ยอมเป็นผู้แพ้ถึงสิถือไฟสูงก็สร้างเจ็บเพื่อน้องนางเป็นหยังอ้ายสิเฮ็ดบ่ได้ เจ็บเพื่อน้องนางสุดท้ายอ้ายต้องเฮ็ดให้ได้
สวัสดีครับโอครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับเอครับ
คู่แฝดโอเอครับ ดีใจอีหลีนะครับที่ได้มาพบพ้อกับพี่น้องชาวร้อยเอ็ดกับงานยิ่งใหญ่ขนาดนี้นะฟินฟันมันเกินหมอลำร้อยเอ็ดนะครับ
โอ้ โอ้โห
ร่วมบูรณาการไปพร้อมกันกับงานข้าวหอมมะลิโลกจังหวัดร้อยเอ็ดเท่านะครับผมต้องขอบคุณนะครับจังหวัดร้อยเอ็ดโดยสำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับพี่น้องร้อยเอ็ดสุขุสุคนนะครับผมเป็นกำลังใจกันต่อไปเด้อพี่น้องเด้อ
แม่นครับ ครับ แม่นแล้วครับผม เออ
นะครับ
คือ
นี่นะ
มื้อนี้คนเฮามีส่ำนี้บ่ หลายอยู่นะ
แบบแรกในความรู้สึกของผมครับพี่น้องครับ
แต่เพิ่นก็มา
คือผมอยู่ในบอลไกลนี่ไหมครับ <laughs> จากพัด <laughs> ตาหักตาหักสวยงามมากมองข้างนอกสวยงามมาก
แต่แต่ว่าตาฮักเด้แต่ว่า เบิ่งว่าคำว่างอบนี่บ่ได้ยินโดนแล้วเด้
แมนครับ
คำว่างอบ
นี่คือนี่คือ signature อีกอีกหนึ่งที่นะครับ
ครับของจังหวัดร้อยเอ็ด
นะครับแลนด์มาร์คอีกหนึ่งที่ของจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับขอบคุณหลายๆครับผู้รักผู้ใหญ่ท่านเทศให้เฮาได้มีมือนี้นะครับอ่ะเพื่อเป็นการบ่เสียเวลาครับผมนะครับงานเพลงต่อไป
ครับ แม่นแล้วครับ จังได้ต่อครับ ครับ
นะครับเอางานเพลงใหม่มาฝากพี่น้องครับ
ครับผลงานเพลงที่มีชื่อว่า
น้ำตาบักเตี้ยครับ
ฮะ น้ำเพลงใหม่บ่นี่
เพลงใหม่ แม่นบ่ครับแม่
อ๋อ
จัดไปครับน้ำตาบักเตี้ยก่อนเอา เนาแฟนคลับผมนี่นะ บ้า เกิดมาเตี้ยตำต่อยต่อยตำเตี้ยหมาเลียก้นจักไพลสิสนได้เฮาเป็นคนเตี้ย มือนี้คิดอยากหาคนมาเฟียเอามาเป็นเมียเพื่อสิได้บ่หนอ
อยากได้เมีย
ลูกบ่รอจังอายสอบตำรวจกับพานสมัครทหารกับบ่ถึงเกณฑ์
เอา
ร้อยเอ็ดเอ้ย
วางได้จ้า
เตี้ยๆจังสี่ก็เฮ็ดให้ได้เด้
เฮ็ดหยัง
เฮ็ดให้เพียได้ครับ
<laughs>
ละหุ่นบ่สูงสาวมองเวียน ความสูงบ่ถึงเกณฑ์นางเห็นอายเป็นทางผ่าน สาวเจ้ามาสงสารชายในฝันอีน้องคือสูงโกดอกคุณแม่น คนแค่เกลียนจังบักอาย จังบักอายเจ้าอายหมูย้ำเดินควงเออ เออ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  เออ ได้แต่เจ็บดอกในสวงเป็นทุกข์ใจ ในความเตีย
เตี้ยกะสร้างเนาะแม่เนาะว่าแต่ไง
ในความโชคร้ายก็ยังมีความโชคดี
คือวางสัน
โชคร้ายที่เกิดมาเตี้ย
โชคดีล่ะ
ที่เกิดเป็นคน
ที่ยังได้เกิด
อ้าว อ้าว
รับสมัครแดนเซอร์
รับสมัครแดนเซอร์หลังเวทีด้วยหน้าเวทีด้วยนะจ๊ะ
เอาจะ
ฮึบฮึบ
ไอเกิดไม่ทันสมัยคนไทยดื่มนม หุ่นจึงเตี้ยกลมสาวไม่นิยมควงแขนเขาชอบคนสูงส่วนสัตว์สมาร์ทเป็นแมนปล่อยคนแกรนแกรนอยากอายเสียใจเรื่อยมา
จะเดินไปไหนใครเห็นเราก็เอิ้นบักเตียโอ้ก็เทียซ้ำเอก็เทียเพิ่นว่าเป็นตัวตลกให้เขาล้อเลียนเฮฮาน้อยใจหนักหนาเกิดมาไม่สูงเหมือนใคร คนเตี้ยขอเสียง
โอ้ยเดนางเป็นคนเตี้ยคือไอ้มันเสียแท้บ่เจ้าคนเด่นแน่นางไอ้พากันเห็นว่าไอ้เป็นแนวเลาะมนยินใจไอ้ดินทบินหักคนใดไอ้ดินทบินหักคนใดเขากระเบินนี้ไปย้อนบ่ตู่เฮาเตี้ย
ไปน้ำกันได้ อ่อนเพลียหัวใจเหมือนกันเพราะกรรมพันละอายนั้นบ่สูง
โย่
ซ้อมดูนะอาปาลุงมีแต่คนบ่สูงและเตี้ยต่ำเป็นต่อ
จะลองเพิ่มเติมส่วนสัตว์ให้ดูสามารถจะสาวมาเคลียร์คลอถ้าใส่ผู้ใดยังมะละก็ถ้าใส่ผู้ใดยังมะละก็อายคงไม่รอให้สาวมานินทา
ฮะ ทำยังไง ออกจี ปัก เป็นน้ำผ้าตกแต่งลงมาเทวนาปันเฮียอายเลยเป็นผู้เตะผู้เตะคนเยยบ่เศร้าก้มหน้าเศร้าย้ำสาวบ่สนใจก้มหน้าเศร้าย้ำสาวบ่สนใจหันไปซ้อมสาวได้ก็จะบ่มีทางลุน
เห็นหุ่นมาค้ำข้อเดียวเจ้ากะเลียวหน้าไปทางอื่นปล่อยเตี้ยตรมสุดฝืนมองคนยืนควงคู่เดินมาปวดใจนักหนาเพราะเกิดมาเตี้ยจนสาวเมินเพราะเกิดมาเตี้ยจนสาวเมิน
ฟังเสียงเงินผู้สาวหยอกเอินหูแทบใจเฮียแน่นางเอ้ยมีแต่คำว่าเตี่ยมาตบไตบ่เศร้ามีบ่เจ้าผู้สาวขึ้นรู้ตัวนบ่เจ้าผู้สาวขึ้นรู้ตนกะลุนะสะคดมาซอยสนละคนเตี้ยมาซอยสน ละคนเตี้ย สองคน
ก็มีกันอยู่สองคนนะเนาะ
ไทยเงินนี่มีเท่านี้เด้อแม่เอ้ย เตี้ยสองคนเท่านี้ แต่ว่ามีสองคนกับมีสองอันคือกัน
เอียงสองอัน
หัวใจครับ
บอนดวงดิ
เอาหัวใจหัวใจ ฮึบฮึบ ฮึบฮึ
แค่สายตามองข้าดองบ่ตกดอกลายำไอ้มองมาเจ้าอยากขึ้นด่าในใจไอ้หูอยู่ดอกว่าบุญบ่ฮอดซ้ำไว้คอยห้ามหัวใจแต่บ่อยากขับสายตา
สวยทอดปะปาคนวาสนาต้อยต่ำหันหน้างามงามให้ยังจักบาทคนนาให้คนแหล่ๆคืออายได้เห็นเต็มตาพอมีกำลังวังชาเหตุงานทำเงิน
ลูต้นสายตาพ่อวอนังเฮ็ดกอซอยามยักพ่อหน้าเพิ่นลูต้นสายตาเจ้าของยามได้จอบซองแล้วเห็นน้องทำเมินเบิ่งแต่ตาปากไอ้บ่กล้าเอิ้นสำนีกับเมินกันบ่นอคน
ลูกเต้นเลยครับ แค่สายตามองกระดองบ่ตกดอกลาแผ่ความโซภา อยากแก่จนขอความสวยเจ้าแก้มเหล่ายำเล้งสักคนบ่ห่วงใยคนก็ให้รู้ตนสายตา
หลายฟ้าหลายปีแล้ว หลายฟ้าหลายปีแล้ว บ่ทันมีผู้ใดเลือดตนสายตาเฮาอยู่ บ่ทันได้เมียดิ
ก็ความโชคดีนี่มีความโชคร้ายความโชคร้ายจะมีดีอยู่
เออ
เออ ฮึบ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 
ลูต้นสายตาพ่อวอนังเฮ็ดกอซอยามยักพ่อหน้าเพิ่นลูต้นสายตาเจ้าของยามได้จอบซองแล้วเห็นน้องทำเมินเบิ่งแต่ตาปากไอ้บ่กล้าเอิ้นสำนีกับเมินกันบ่นอคน
แค่สายตามองกระดองบ่ตกดอกลาแผ่ความโซภามาให้เป็นยาแก้จนขอความสวยเจ้าแก้มเหล่ายามแรงสักคนบ่ห่วงใยคนก็ให้รู้ตนสายตาบ่ห่วงใยคนก็ให้รู้ตนสายตา ฮึบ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 